เทรนด์เกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะอาหารสำเร็จรูปครับว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเราเพิ่งมีงาน THAIFEX ไปนะแล้วก็ งาน THAIFEX เนี่ยครับก็มีการจัดที่เรียกว่า THAIFEX Anuga Asia 2025 นะครับได้สรุป 5 เทรนด์สำคัญในอุตสาหกรรมอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่า ทำยังไงถึงจะทำอาหารให้ตรงใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองมาดู 5 เทรนด์ก่อนว่าแต่ละเทรนด์เนี่ยมันเป็นยังไงเทรนด์ที่1ครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยในยุคสมัยใหม่ เขาเริ่มกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญมากในการเลือกซื้อนะโดยเฉพาะผู้บริโภคเนี่ยใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุครับก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับโภชนาการมากๆนะ ว่ายังไงคือพลิกหลังห่อพลิกหลังซองพลิกหลังกระป๋องเนี่ยต้องบอกโภชนาการมาด้วยนะจะได้รู้แล้วก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อนั่นเองครับเทรนด์ที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของผู้บริโภคครับเพราะว่าค่านิยมเนี่ยเขาเริ่มสนใจเรื่องของสุขภาพต้องมาก่อนครับ ปัจจัยอันดับหนึ่งในการเลือกแบรนด์อาหารเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองความปลอดภัยคุณภาพสำคัญกว่าราคานั่นเองไม่ได้แปลว่าคุณขายถูกอย่างเดียวแล้วจะดึงดูดลูกค้านะความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพเนี่ยสำคัญมาก และที่สำคัญครับ ผู้บริโภคตระหนักรู้หรือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ food waste นั้น portion เป็นสิ่งสำคัญครับกินเหลือไม่ได้นะแล้วก็คนกลุ่มใหญ่เนี่ยหรือว่ากลุ่ม mass เนี่ยหันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับ เทรนด์ที่3ก็คือแนวโน้มไลฟ์สไตล์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาดูกันนิดนึงว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเขาบอกว่า ไลฟ์สไตล์ตอนนี้ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการจัดการกับสุขภาพการเงินแล้วก็อาหารครับให้ความสำคัญกับธรรมชาติแล้วก็ประสบการณ์ ทางสังคมมากยิ่งขึ้นดูแลสุขภาพจิต แล้วก็อารมณ์ผ่านการเลือกอาหารมองหาประสบการณ์หลายมิติจากแบรนด์ก็ต้องเรียกว่าไลฟ์สไตล์วันนี้นะถ้าสรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือไม่ได้มองแค่อิ่มอย่างเดียวแล้วมองถึงประสบการณ์มองถึงมิติทางสังคมหลายๆแบบของแบรนด์นะรวมไปถึง packaging ที่สะท้อนออกมาด้วย เทรนด์ที่4ก็คือธีมนวัตกรรมเกี่ยวกับ F&B ในปี 2025 ครับผู้บริโภคต้องการเรื่องราว มากยิ่งขึ้นแล้วก็เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นจะเห็นลักษณะของอาหารครับที่เริ่มที่จะมีการ specific หรือว่าเฉพาะเจาะจงลงไปเพื่ออย่างงู้นเพื่ออย่างนี้ช่วยเสริมนู้นนี้นั้นมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็โภชนาการที่มันเฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้นนะมีการผสมผสานรสชาติใหม่ๆเพิ่มขึ้นเพื่อสร้างความประหลาดใจให้กับลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าที่มีพวกไฟเบอร์แล้วก็โปรไบโอติกนะอันนี้ตอนนี้กำลังได้รับการนิยมมากๆแล้วก็อาหารที่มาจากพืชครับแล้วที่สำคัญครับต้องผ่านกระบวนการที่มันน้อยๆนะ อันนี้จะได้รับการ สนใจมากเป็นพิเศษรวมไปถึงวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ต้องรักโลกด้วยโหยิ่งอ่านไปยิ่งรู้สึกว่าเพื่อนๆที่ทำวงการอาหารเนี่ยอาจจะปวดหัวนะแล้วก็เทรนด์สุดท้ายครับโอกาสแล้วก็กลยุทธ์เรื่องของนวัตกรรมนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ผสมผสานวัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็ต้องดีต่อสุขภาพนะผู้บริโภคต้องการให้รางวัลตัวเองโดยการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่ให้ความรู้สึกทั้งดีต่อจิตใจแล้วก็ร่างกาย นำวัตถุดิบท้องถิ่นครับมาทำให้ มันดูทันสมัยมากขึ้นผ่านเทคโนโลยีใหม่เน้นประโยชน์เน้น สุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องราวของการแปรรูปก็ยังคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเรียกกันได้เลยครับว่าอาหารเนี่ยต้องตอบโจทย์ทั้งอารมณ์ ทั้งสุขภาพจิตแล้วก็ทำให้รู้สึกนอกจากอิ่มท้องแล้วก็ต้องผ่อนคลายด้วยนะจะเห็นว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนนี้เนี่ย เรียกว่าต้องตอบโจทย์ลูกค้าไม่ใช่แค่เรื่องเดียวไม่ใช่แค่อร่อยเหมือนสมัยผมเด็กๆแล้วนะทั้งอร่อยทั้งปลอดภัยทั้งดีต่อสุขภาพหน้าตาก็ต้องดีรักโลกอีกโอ้โหต้องพูดว่า เหนื่อยพอสมควรนะสำหรับโจทย์ที่ผู้บริโภคตอนนี้กำลังให้ออกมานะครับก็ต้องพูดว่าให้ความสำคัญทั้งเรื่องของสุขภาพนวัตกรรมแล้วก็ความยั่งยืนนั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่ทำ อุตสาหกรรมอาหารอยู่ตอนนี้ก็ต้องพูดเลยครับว่า มันต้องตามเทรนด์พอสมควรนะครับหวังว่าสิ่งที่ผมนำมาน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจ ทำเกี่ยวกับอาหารนะครับน่าจะหยิบยกสักหนึ่งประเด็นเนี่ยมาชูขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ
โอเค
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ